คนเกิดเดือนธันวาคมประจำวันที่หนึ่งถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดช่วงนี้ตัวคุณจะได้เจอกับสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้ชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงมีการพลิกผันจากอย่างหนึ่งไปอีกอย่างหนึ่งบางคนอาจจะได้เจอโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยค่ะการเงินมีข่าวดีทางด้านการเงินเข้ามาประสบความสำเร็จทางด้านการเงินมีเงินเข้ามาในจำนวนที่ทำให้คุณมีความรู้สึกหายกังวลมีความสุขกายสบายใจมากขึ้นสำหรับใครที่มีความคาดหวังเรื่องโชคลาภอยู่ช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่โอกาสคุณกำลังดีค่ะการงานเริ่มมีความคลี่คลายหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีความเครียดวิตกกังวลกดดันงานเยอะมีปัญหาเข้ามารุมเร้าในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะเริ่มมีความสบายใจเริ่มเห็นทางออกเริ่มเห็นลู่ทางในเรื่องการงานมากขึ้นบางคนอาจจะตัดสินใจหางานทำใหม่เพื่อหลีกหนีปัญหาที่มีอยู่ในปัจจุบันแล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในสถานที่ที่คิดว่าน่าจะได้ชีวิตที่ดีกว่าความรักคนโสดรอต่อไปส่วนคนที่มีคนคุยอยู่แต่ยังไม่มีสถานะในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณกับคนคุยของคุณมีโอกาสจะได้ปรับสถานะกันค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้วถ้าก่อนหน้านี้คุณมีการทะเลาะเบาะแว้งมีการไม่เข้าใจกันมีการนิ่งงอนกันไปต่างคนต่างอยู่คุณสองคนมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันมีโอกาสกลับมาพูดคุยกันมากขึ้นค่ะสุขภาพระวังเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์บางคนอาจจะมีการปวดประจำเดือนมากกว่าปกติคำแนะนำอย่าไปเครียดวิตกกังวลมากค่ะทุกอย่างอยู่ที่โชคชะตาของคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงให้เข้าที่เข้าทางมากขึ้น